แม่ เลขธูป เลขธูป ขอ แป๊บนึงนะแม่นะ งวดนี้หนูบนมาแบบนี้ อ่ะ ป้าหันไฟไป แม่คะ10,000 คนดูสวัสดีค่ะหนูขออนุญาตนะ เลขธูป มันมี3ตัวตัวสุดท้ายไปเอาในกลุ่มนะแม่ ตัวสุดท้ายไปเอาในกลุ่มสวัสดี 10,800 คนดูค่ะใครจะเอาธูปไปเอาในกลุ่มค่ะ ใครจะเอาธูปไปเอาในกลุ่มได้เลยตอนนี้ ใครจะเอาธูปไปเอาในกลุ่มได้เลยตอนนี้ค่ะ ด่วนเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะ ใครจะเอาเลขธูปไปเอาในลิงก์ที่ปักหมุดนะใครจะเอาเลขธูปไปเอาในลิงก์ที่ปักหมุดนะกลุ่ม VIP 299 บาท1ลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะกลุ่ม VIP ที่เข้ามา1ลงให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนใครที่อยู่หน้าไลฟ์นะคะแคปหน้าจอได้เลยสวัสดี 11,000 คนดูค่ะ สวัสดี 11,000 คนดูใครถูกหวยกับหนูร่วมบุญด้วยกันนะ ใครถูกหวยกับหนูร่วมบุญด้วยกันนะแม่ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ครอบครัวผู้สูญเสียนะคะให้ครอบครัวผู้สูญเสีย ใครจะเอา3ตัวเต็มๆนะคะทักไปขอในลิงก์ใครจะเอา3ตัวเต็มๆทักไปขอในลิงก์ได้เลยค่ะ ใครจะเอา3ตัวเต็มๆทักไปขอในลิงก์ได้เลยค่ะแม่ ทุกคน ไฟดับ ไฟดับเนี่ยหนูนั่งอยู่เนี่ย ใครผู้หญิงมายืนเป็นเงาข้างหลังอะไรนี่ ใครวะ ลุง แล้วใครเอาผ้าคลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลูกเพจ
โอ้โห
เข้า
เข้ามาดู อุ้ยฉันตกใจหมด ทุกคนลุงแกนั่งเอาผ้าคลุมอยู่นี่ กูตายแล้วกูจะตายก่อนไหมเนี่ยหัวใจจะวาย แม่ใครจะเข้ากลุ่ม VIP 299 บาทพิมพ์รหัส V1 ให้ป้าน้ำเปิดรหัสให้หน่อยค่ะ เปิดระบบดู สวัสดี 6,700 คนดูนะเลขทูปอะไปเอาในลิงก์ได้เลยค่ะโหตกใจมากอย่ามาหานั่งแบบนี้นั่งเฉยๆหนูไม่ว่าแม่คงว่าทำไมอ่ะ ไฟดับด้วยหนูก็ใจตกไอ้นี่หนูก็ตกใจ แม่เขาไม่น่ารักเลยอ่ะเนาะเขามาตอนไฟดับแล้วเขามานั่งคุมผ้าแบบนี้อยู่ข้างหลัง
ลืมลงค่ะแล้ว
เขาคุมผ้าแบบเนี้ย และอยู่ตรงหน้าปากทางเนี่ยคือแพนก็คือกล้องจะเห็นเลยเมื่อกี้นะเขาคุมผ้าอยู่เนี่ย และอีพีเป็นคนกลัวผีก็จะปะพี่อ่านไปกูอะไรอ่ะแทบกรี๊ดเมื่อกี้คือขาสั่นพับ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 แล้วนะ ขาสั่นพับพับแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะแม่นะเดี๋ยวหนูสลับให้1 วินะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะแป๊บหนึ่งนะกลุ่ม VIP 299 บาทเป็น VIP ตลอดชีพ กลุ่ม VIP 299 บาทเป็น VIP ตลอดชีพรอหนูแป๊บหนึ่งแม่ แม่เขาก็น่ารักนะแต่หนูตกใจเองแหละ อากาศปู่ใช่ไหมคะ มาตอนไฟดับเลย เออถูกหวยด้วยกันเนาะ มาทางนี้ก่อนแม่ อันนี้ไม่นี่อ้อมมานี่ค่ะอ้อมมาทางด้านนี้ก่อน ไฟดับพี่เฟิร์นดูสภาพหนูสิพี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ หนูจะเปิดให้เข้ากลุ่ม VIP ตลอดชีพ299 บาทแค่นะ อ๋อ VIP เปิดยัง VIP 299 บาทใครจะเข้าพิมพ์ V1 นะ VIP 299 บาทใครจะเข้าพิมพ์รหัส V1 พิมพ์ V1 ติดกันเลยนะแม่299 บาทตลอดชีพ299 บาทตลอดชีพ นะคะส่วนใคร จะเอาแบบเต็มๆทักไปขอในลิงก์ได้เลยค่ะนะคะทักไปขอในลิงก์ได้เลยบอกเลยว่าปัง นะคะบอกเลยว่าปังแอดเขากำลังไล่ส่งนะแม่นะ แอดเขากำลังไล่ส่งที่นี่คือปังจริงค่ะ ใช่ค่ะ ทำไมถึงว่าเข้าไม่ได้โอเคนะโอเคนะโอเคนะแม่โอเคนะ ใครจะเข้ากลุ่ม VIP ตลอดชีพ299 บาทนะคะจิ้มพิมพ์ V1 นะคะพิมพ์ V1 นะลูกค้าขา299 บาทเป็น VIP ตลอดชีพลูกค้าเข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวโดนลบออกจากกลุ่มนะคะถ้าลูกค้าโดนลบออกจากกลุ่มเราดึงเข้าใหม่เนาะ VIP 299 บาทรายได้ตัวจริงใช่ไหมตัวจริงค่ะพี่หญิงเปิ้ลลพบุรีตัวจริงค่ะ ตัวจริงค่ะพี่หญิงเปิ้ล พี่หญิงเปิ้ลน้องตัวจริงนะน้องตัวจริงนะ ใครจะเข้า VIP พิมพ์ V1 ได้เลยนะคะไลฟ์นี้หนึ่งรับที่50คนแล้วกันเนาะไลฟ์นี้หนึ่งขอรับที่50คนพิมพ์ V1 ได้เลยลูกค้าจ่าย299 บาทนะคะ เลขธูปเขากำลังไล่ส่งให้คุณรัชนีใจเย็นๆนิดนึงนะพี่คาสโนวี่รอน้องแป๊บหนึ่งนะคะแอดมินกำลังไล่ส่งให้นะคะแม่ขาหนูบอกเลยว่าที่นี่ปังมากค่ะนาคามหาลาภนาคามหาลาภคือปังมากหนูพูดตรงๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมนาคามหาลาภเนี่ย เราสอยล่วงมาหลายรอบแล้วค่ะ นะคะเลขธูปไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ V1 นะเลขธูปจะมี3ตัวค่ะเป็นเลขธูปปู่มี3ตัวตัวสุดท้ายให้ไปเอาในลิงก์นะหนูแบ่งปันให้2ตัวตัวสุดท้ายไปเอาในลิงก์ได้เลยค่ะไม่มีค่าส่งค่ะมันเด้งไปอย่างนั้นเลยค่ะบอกคือตัดค่าส่งออกที ไม่มีค่าส่งนะลูกค้าค่ะแค่299บาทนะคะแค่299บาทไม่มีค่าส่งนะคะไม่มีค่าส่งนะแม่นะ ใครจะเข้าพิมพ์ V1 ได้เลยค่ะใครจะเข้าพิมพ์ V1 ได้เลยกลุ่ม VIP รายปีนะคะไอ VIP รายปี VIP ตลอดชีพจ่ายครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะคะ299บาทมีแนวทางหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยให้ครบทุกชุดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ฟังนะคะ เขาตอบค่ะเข้าไปแล้วเขาตอบแต่ใจเย็นๆนะคะคนเข้าไปเยอะเนาะเขาต้องใช้เวลาในการตอบนิดนึงนะคะแม่คะแต่ได้ครบทุกคนภายในคืนนี้แน่นอนค่ะได้ครบทุกคนภายในคืนนี้แน่นอน หนึ่งขอหนึ่งวินะ สวัสดี 4,700 คนดู สว่างไหมพี่พยายามถอดมาก็ไม่สว่างหรอกพี่แต่ว่าก็ช่วยกันพี่ ช่วยกัน V1 ใครเจ้านะคะ V1 ใครเจ้าเข้าไปขอในลิงก์ได้เลยนะคะ V1 ใครเจ้าเข้าไปขอในลิงก์ได้เลยV1 ว่าสั่น เลขธูปใครเจ้าเข้าไปขอในลิงก์ได้เลยนะคะ เลขธูปใครเจ้าเข้าไปขอในลิงก์ได้เลยนะคะส่วนใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ V1 ไม่ขายธูปเหรอคะจริงๆมีค่ะพี่โบค่ะ ธูปราคา50บาทค่ะรหัสกไก่1จ้ารหัสกไก่1 50บาท นะคะ โอ้ใครเข้าไม่ได้หนูไม่รู้จะว่าไงเลยแม่ ใครเข้าไม่ได้หนูไม่รู้จะว่าไงเลยนะคะใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ V1 นะระบบกำลังไล่ดูดนะคะระบบกำลังไล่ดูดค่ะ VIP 1นะคะ VIP ใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ V1 นะคะ299บาทอยู่ได้ตลอดชีพนะคะลูกค้าโดนลบออกจากกลุ่มเราดึงเข้าใหม่แต่ลูกค้ากดออกเองน่ะ เราไม่ได้ดึงเข้าใหม่นะคะเราไม่ได้ดึงเข้าใหม่นะ โอเคไหมคะ ค้าจ๋ากดง่ายมากกดเข้าไปเอาเองง่ายมากจิ้มเข้าไปแล้วขอเขารอเขาส่งให้แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยง่ายมาก ลูกค้าต้องส่งสลิปมาที่ไลน์อีกทีป่ะ ใช่ป่ะหรือว่าดึงเข้ากลุ่มเลย ถามวิธีว่าลูกค้าต้องส่งสลิปมาที่ไลน์อีกทีนึงหรือว่าจะดึงเข้ากลุ่มเลย หนูจะได้นี่ถูก แม่ขาคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์เลขจริงด้วยนะไม่ใช่คอมเมนต์เลขมั่วๆเขาซื้อไปไม่ถูกให้เขาด่าหัวแม่นะไม่ใช่มาด่าหนูนะคะ แม่คอมเมนต์เลขจริงด้วยไม่มีค่าส่ง50 บาทค่ะแม่โอนแค่299ไม่มีค่าส่ง50นะเดี๋ยวแอดมินไปตัดออกให้ แอดมินไปตัดออกให้แม่พิมพ์แค่ V1 ค่ะไม่ต้องพิมพ์คำว่าค่ะนะน้องพี่สุดารัตน์เนาะใครอยู่ในกลุ่มแล้วเราจะรู้อยู่แล้วนะคะพิมพ์เลขจริงมาด้วยค่ะถ้าพิมพ์เลขที่ไม่ใช่เลขจริงมาแล้วคนไปซื้อผิดอ่ะบาปพี่นะคะไม่ใช่บาปหนู ใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ V1 ได้เลยนะคะใครจะเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์รหัส V1 ได้เลยค่ะ นะคะ ตอนนี้28คนเหลืออีก22คน เหลืออีก22คนนะคะเหลืออีก22คนใครจะเข้าพิมพ์ V1 ใครจะเข้าพิมพ์ V1 นะคะ VIP 299 บาทตลอดชีพ อ๋อมันน่าจะเป็นบอทแม่มันน่าจะเป็นบอทแม่ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกับบอท อ๋อโอเค ในกลุ่มลงแล้วค่ะ VIP ลงแล้วถ้าเป็นกลุ่มฟรีแม่ต้องรอก่อนนะเพราะว่ากลุ่มฟรีแอดมินมันเขาค่อยๆรันไปนะคะ เลขที่คุณพกามาศไปขอบคุณอะที่คุณชนะการคอมเมนต์อะก็ไม่ใช่เลขจริงค่ะ เนี่ยคนคอมเมนต์เลขมั่วมาเต็มเลยค่ะ หนึ่งขอ5 นาทีนะใครจะเข้ากลุ่ม VIP ให้เขาทักไลน์ที่ปักหมุดเลยนะ ใครจะ